ปวดเนี่ยมันเห็นละ
เป็นชุมชนน่ะเนาะอา
อ่าแต่ว่าคนแรกที่ไปตั้งหมู่บ้านคือเป็นกุยนะ ทีนี้ก็จากกุยเป็นเนี่ยมันก็มีเรื่องหนึ่งที่เราย้อนกลับไปเนี่ยมันก็เห็นชัดเจนว่าในช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงมันทำให้เราสูญเสียอัตลักษณ์
อืม อื
สูญเสียมากมายเลย
ม ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ก็คือในการที่สูญเสียไปก็ไม่เป็นไรเราก็พยายามเอาทุกอย่างมา mix รวมกัน แต่ว่าพยายามให้คนที่มาหาเราอะได้เห็นว่านี่กุยเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ลาวเป็นอย่างนี้นะเขมรเป็นอย่างนี้นะแต่ว่าเราอยู่อาศัยในชุมชนณปัจจุบันเนี่ยอยู่ด้วยกันได้
อืม อืม
แต่ว่าอัตลักษณ์แต่ละอัตลักษณ์ก็จะแตกต่างกัน
อา
อย่างตรงนี้อาจจะเน้นกุยหน่อยเพราะเราเป็นผู้นำกุย
ก็มันเป็นอัตลักษณ์กุยเนาะ
ถูกต้อง
มันเป็นชาวเราอะเนาะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มาฟังเรื่องฉันหน่อยนิดหนึ่งอะไรอย่างงี้
ก็ ก็แต่ว่า ก็คือเอาง่ายๆคือ
อืม
พยายามจะเน้นเรื่องเดียวอะแหละแต่ว่ามันต้องมีองค์ประกอบร่วมด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม อาๆค่ะ
ก็อัตลักษณ์ของกุยก็โอเคเราก็ชุมชนที่แวดล้อมที่เรากุยเข้ามา
อืม ค่ะ
หรือชุมชนที่เราเป็นเครือข่ายเพราะบางจุดที่เราเอาไว้นี้อาจจะไม่ทั้งหมดเวลาลูกค้ามาจากคนอื่นเจอของจริงอย่างชุมชนเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องใหญ่รถกุยทอผ้าตะเกียงนะแต่เราพาไปกุยช้างเราก็มาส่งไปช้างแล้วกลับมาคืนได้เรียนรู้ประสบการณ์การ
อืม เขาอยากเห็นอะเนาะบางที ตะเกียง
ใช้การพักการเรียนรู้ไปในตัว อย่างกุยตีเหล็กก็ไปที่เกตพัฒนา
อ๋อ
คือมันจะมีกุยหลายอย่างอันนี้คือเราก็พาไปเราเป็นหน่วยเป็น center
อ๋อเป็น center
center ครับตรงนั้น
ทีนี้เราตั้งใจว่าจะขออนุญาต
เอาเลยค่ะ
พี่น้องกุยในแต่ละจังหวัดน่ะมีตรงไหนบ้างที่
อ่า
เป็นวัฒนธรรม
อืม
ที่